สวัสดีค่ะทุกคน ยังไม่คุ้นกับหน้าเลยนะคะทุกคน เพราะว่าสีผมไปทำมาใหม่แบบ โอ้โห ออกแบบขาวมาก <laughs> โอเค วันนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ ก็เลยจะมาให้ดูนะคะว่าที่หลังบ้านทำอะไร พอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง ผ้าม่านกั้ง ผ้าม่านตกลงมาอยู่ด้านล่างนะคะทุกคน คือวันนี้อากาศก็ครึ้มๆ นะคะทุกคน ครึ้มๆ เอาผ้าม่านลงเนาะ ปกติก็แบบแค่กั้งแต่แดดซื่อๆ เนาะทุกคน ก็เลยมันลมมาก ลมมาก มันก็เลยตก มันบ่ได้ตกย้อนหยัง ได้ตกย้อนดึงลงเนาะ ก็เลยแบบจัดสวนหลังบ้านเสร็จวันนั้นเนาะ ลมมาแรงมาก คือแบบมันลื้อออกมาหมด มันฮื้อหมดแม่ผ้ากั้ง ก็เลยแบบเอาลงมาเลยซะ มื้อแลงมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงมาดูเด้อ ว่าจะเห็นอะไรตอนค่ำๆ เนาะ ตะวันค่ำลงแล้วนะคะทุกคน ก็หลังบ้านจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน หลังบ้านหวึ่งเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ มีแสงไฟระยิบระยับนะคะทุกคน ส่วนมากเนาะ อยู่หลังบ้าน หาอะไรออกมาดื่มไหม <laughs> หลังจากที่ทำสวนเนาะ ทำสวนเสร็จนะคะทุกคน ก็เอาผ้ากั้งออกเลยเนาะ ก็แบบนี้นะ มันก็สวยนะสิ ทีนี้ โอ้ย แล้วค่ำๆ มาถ่ายให้ดูอีกนะ ว่าสวยขนาดไหนนะ ให้มันมืดๆ ก่อนนะทุกคน ให้มันมืดๆ ก่อน เพิ่งตกแต่งเสร็จวันนี้ <laughs> คือตกแต่งแบบเอาผ้าที่มุงลงเนาะ แล้วก็นี่แหละ วางเส้นสายดอกไฟใหม่เนาะ ไฟนี้คือใช้โซล่านะคะ แต่เป็นดอกไฟสีขาวที่ห้อยอยู่นั้นคือใช้ไฟฟ้าหมดนะคะทุกคน ทางนี้นะ ระยิบระยับคือใช้โซล่าของแสงแดดนะคะ นี่มืดแล้ว สวยเลยนะคะตอนนี้ นี่ เห็น มืด มืด มืดคักเลยเนาะ มืดจริงๆ มืดแล้วมันก็สวยเลยนะบัดนี้ บ่มีผ้าม่านกั้งเลยเด้อบัดนี้เด้อ โล่ง โล่งเลย โอ้ย เฮิงปานใดเด้ อากาศมันจึงสิฮ้อนเนาะ อากาศร้อนๆ ก็สิออกมานั่งอยู่นี่แหละพี่น้อง มานั่งเล่น อากาศร้อนๆ แล้วก็ออกมานั่งตรงนี้นะคะ เพื่อมาดูเดือนดูดาว สวยงามเลย นี่คือที่หวึ่งชอบเนาะ ทำไมหวึ่งถึงทำสวนหลังบ้านตรงนี้นะคะ นี่คือเป็นที่พักผ่อนหย่อนอารมณ์ของหวึ่งนะคะทุกคน เวลาหวึ่งเลิกงานมาเนาะ นี่แหละเป็นที่พักที่สงบนะคะ แต่ตอนนี้ไม่สงบนะคะ น้องหมาเห่า <laughs> น้องหมาเห่าเลย ขอบคุณมากนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจหวึ่ง BK Channel นะคะ หวึ่งก็จะลงคลิปแบบนี้ไปตลอดนะคะทุกคน ก็จะลง ลง ลง ลงคลิปเนาะ ขอบคุณมากค่ะ